ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในอภิลักขิตสมัย มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ข้าพระพุทธเจ้านายพรหมินทร์ เลิศสุริย์เดช เลขาธิการนายกรัฐมนตรี พร้อมทั้งคณะผู้บริหาร สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี มีความปีติโสมนัสเป็นล้นพ้นที่ได้มาแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายล้วนประจักษ์ในพระ ราชหฤทัยอันเปี่ยมล้น ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงมีต่อพระสกนิกรทุกหมู่เหล่า ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะเพื่อบำบัดทุกข์นำความผาสุกร่มเย็นสู่ปวงประชาและสร้างความวัฒนาสถาพรแก่ประเทศชาติในยามที่บ้านเมืองต้องเผชิญเหตุเพศภัย ทรงอาทรห่วงใยอาณาราษฎรและพระราชทานความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที ยังความปลื้มปีติแก่ผองพสกนิกร ทั้งได้พระราชทานแนวทางเพื่อส่งเสริมให้เหล่าราษฎร มีอาชีพและสามารถพึ่งพาตนเองได้ พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้นี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าจักเทิดทูนไว้เหนือเศียรเกล้าสืบไป ในสุภวาระอันเป็นมหามงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอพระราชทาน ถวายพระพรชัยมงคล ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและพรานุภาพแห่งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดอภิบาลรักษาและดลบันดาลประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงพระเกษมสำราญ พระบารมีแผ่ไพศาล พระราชประสงค์จำนงใดจงสฤษดัง พระราชหฤทัยปรารถนา สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าพสกนิกรชาวไทย ตราบกาลนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ